ท่าพระ กรุงเทพ วันที่ 18 ธันวาคม พระพุทธศักราช 2459 ทูล พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระดำรงราชานุภาพให้ทรงทราบ ด้วยทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้จัดการประกวดฝีมือช่างเขียน ในคราวงานนักขัตฤกษนมัสการพระพุทธชินราช ณ วัดเบญจมบพิตรปีนี้ มีพระราชปรารภแลรายการพิสดารแจ้งอยู่ในประกาศซึ่งได้ถวายมาให้ทรงทราบนี้ด้วยแล้ว หวังว่าใต้ฝ่าพระบาทคงมีสิ่งซึ่งสมควรจะส่งออกประกวดได้อยู่ ถ้าทรงพระเมตตาโปรดส่งมาประทานให้เปนการอุดหนุนได้บ้าง กรรมการจะรู้สึกขอบพระเดชพระคุณเปนอันมาก ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด นริศ